ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคห้า บทที่ห้าร้อยเจ็ดสิบ นี่คือเผ่าพันธุ์อะไร เนื่องจากถังซานไม่ได้ศึกษาคู่ต่อสู้มากเกินไป เขาจึงจำเชื้อชาติของคู่ต่อสู้ไม่ได้ในแอร์วบแรก นี่คือแก่นแท้ของเพชร เหมยกงจื่อพูดเบาๆข้างๆเขา หัวใจของถังซานเต้น ทายาทของคิงคองที่ทำลายไม่ได้ เหมยกงจื่อพยักหน้าและกล่าวว่า ใช่แม้ว่าจักรพรรดิคิงคองจะอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำที่สุดของจักรพรรดิ แต่ก็เป็นเรื่องยากมากที่จะรับมือ แม้แต่จักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์ก็ไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ มีคำกล่าวไว้ว่าที่พวกเขาลงวันที่มันต่อสู้มาหลายครั้งแล้วแม้ว่าจักรพรรดิสวรรค์สามารถชนะได้ทุกครั้ง แต่ก็ไม่สามารถทำลายการป้องกันได้อย่างสมบูรณ์ ไม่สามารถเสียหายอย่างรุนแรงได้ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์กล่าวว่าเป็นหินใน ลูกหลานของคิงคองสามารถเข้าสู่แปดอันดับแรกและความแข็งแกร่งของเขาไม่อ่อนแออย่างแน่นอน ถังซานพยักหน้าเล็กน้อย แก่นแท้ของเพชรนั้นแท้จริงแล้วเป็นสิ่งที่ดำรงอยู่ได้ยากอย่างยิ่ง และสิ่งที่ทรงพลังยิ่งกว่าก็คือมันมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งต่อคุณลักษณะใดๆแต่ค่อนข้างจะพูดได้ว่าแมวตัวใหญ่นั้นค่อนข้างโชคดีที่ได้พบกับคู่ต่อสู้เช่นนี้ เพราะความสามารถของตัวเองแท้กระดูกแข็งได้ดี มีแอทริบิวต์องค์ประกอบไม่มากเกินไปต่อตัว นี่คือการแข่งขันแบบตัวต่อตัวเหมาะที่สุดสำหรับแมวตัวใหญ่ เจ้าแมวตัวใหญ่น่าจะได้รับดาบ เอ็กซ์คาลิเบอร์ แล้ว และเพียงแค่ใช้ต่อหน้าเขาเพื่อรับดาบสำหรับการแข่งขันอย่างคิงคองไม่มีเล่ห์เหลี่ยมใดๆให้การแข่งขันเป็นการปะทะกันแบบตัวต่อตัว การแข่งขันแห่งความแข็งแกร่งและแมวตัวใหญ่ก็ได้รับการปรับปรุงครั้งแล้วครั้งเล่า และด้วยการสนับสนุนจากกลุ่มสิงโตและสัตว์ประหลาด มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากันเมื่อผู้ตัดสินประกาศเริ่มเกมการต่อสู้แบบตัวต่อตัวก็เริ่มขึ้นในทันทีแก๊งสีทองบนแมวตัวใหญ่ออกมาเกือบจะในทันที เห็นได้ชัดว่ากลุ่มทองที่เรืองแสงมีความแข็งมากกว่าเล็กน้อย และเป็นสีทองจางๆและมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกี่ยวกับทองคำขาวบริสุทธิ์ คนดูธรรมดาอาจจะมองไม่เห็นแต่ถังซานที่มีกลุ่มเสือและเสือโคร่งสีทองมองเห็นได้ชัดเจน เขารู้ว่าควรเป็นเพราะว่าสายเลือดของแมวตัวใหญ่ได้รับผลกระทบจากยาเม็ดสีทองและมีวิวัฒนาการไปในระดับหนึ่งแก๊งสีทองของสายเลือดสีทองนั้นแข็งแกร่งกว่ากลุ่มเสือทองคำของสิงโตพยัคฆ์ธรรมดาอย่างแน่นอน เผ่าอสูรสิงโตได้ทำการลงทุนนองเลือดในครั้งนี้เช่นกันก่อนแยกจากราชาปีศาจนกยูงเมื่อวานนี้ถังซานได้ถามราชาปีศาจนกยูงโดยเฉพาะเกี่ยวกับยาเม็ดทองคำ ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่บอกเขาว่ายาเม็ดทองคำมีข้อจำกัดมากมายประการแรกเมื่อกลั่นจะต้องกลั่นด้วยเลือดสีทองยิ่งกว่านั้น ยาเม็ดทองคำที่กลั่นจากเลือดของเผ่าสามารถบริโภคได้โดยเผ่าเท่านั้น และไม่อนุญาตให้มีการข้ามเผ่าพันธุ์ แอลเม็ดยาสีทองนั้นต้องการการกลั่นแก่นโลหิตเกือบทั้งหมดของขุมพลังเผ่าพันธุ์สีทอง แอลมันสามารถเป็นเลือดของบุคคลได้เพียงคนเดียวเท่านั้น และไม่สามารถขัดเกลาได้โดยการรวมเลือดของบุคคลหลายๆคนเข้าด้วยกัน ดังนั้นยาเม็ดทองคำจึงเปรียบได้กับชีวิตของสายเลือดสีทอง สิ่งนี้หายากมากในตระกูลทองมีเพียงเผ่าพันธุ์ทองคำที่เสียชีวิตอย่างโชคร้ายเท่านั้นที่สามารถใช้เพื่อกลั่นยาเม็ดทองคำโดยได้รับอนุมัติจากเผ่าและได้รับความยินยอมจากครอบครัวของพวกเขา และอัตราความสำเร็จไม่สูงเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดของเผ่าพันธุ์ทองคำ ไม่แม้แต่ในการประมูลโดยทั่วไปจะใช้สำหรับการสืบทอดภายในภายในกลุ่มเท่านั้น และให้รางวัลแก่กลุ่มเลือดที่ไม่ใช่ทองซึ่งมีคุณูปการมากมาย ราชาสิงโตทองคำหยิบยาเม็ดทองคำและมอบให้แก่แมวตัวใหญ่ ความตั้งใจของเขาก็ชัดเจนอยู่แล้ว แมวตัวใหญ่ได้รับการยอมรับจากพวกเขาด้วยพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งและความมุ่งมั่นที่แสดงในการแข่งขัน พวกเขาตระหนักดีว่าขุมพลังของตระกูลสิงโตและเสือนี้มีสายเลือดระดับที่หนึ่งจริงๆ และนี่คือสิ่งที่กลุ่มสิงโตทองคำขาดมากที่สุด ตามคำกล่าวที่ว่าการจู่โจมครั้งแรกนั้นแข็งแกร่งกว่า และเคยสัญญาว่าจะให้ดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์มาก่อน พวกเขาเลือกที่จะลงทุนในแมวตัวใหญ่หรือแม้แต่ครอบครัวทั้งหมด ดังนั้นถึงแม้จะเป็นเวลาเพียงสองวันก็ตาม ด้วยพรของสายเลือดสีทองแม้ว่าแมวตัวใหญ่จะยังพัฒนาไม่เต็มที่ แต่ความแข็งแกร่งของสายเลือดก็มาถึงระดับใหม่เช่นกัน พลังของแก๊งทองคำเพิ่มขึ้นอย่างมาก ตรงข้ามกับแมวตัวใหญ่มือและแขนของคิงคองกางออกทั้งสองข้างของร่างกาย และผิวหนังของทั้งตัวก็เริ่มใส แมวตัวใหญ่จ้องไปที่คู่ต่อสู้อย่างเย็นชา จับมือขวาของเขาและแสงสีทองเข้มก็ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขา และดาบตัวใหญ่ตกลงมาอยู่ในมือของเขา ซึ่งดูเหมือนจะเสริมกันและกันจิตสังหารอันเยือกเย็นระเบิดออกมาจากมันเกือบจะในทันที โดยไม่ต้องจองใดๆอาณาจักรเทพสังหารก็เปิดออกจนเต็มแทบจะในทันที ในเวลานี้ของเกมไม่จำเป็นต้องเก็บอะไรไว้ตราบใดที่มันชนะเกมนี้ก็จะเข้าร่วมกองกำลังกับถังซานในรอบรองชนะเลิศในนัดต่อไป ดูเหมือนจะกระตุ้นโดยโดเมนสังหารพระเจ้าดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์ในมือของแมวใหญ่ก็ระเบิดออกด้วยแสงดาบสีทองเข้มยาวสามฟุตและจิตสังหารก็ระเบิดออกมาในทันทีก้าวออกจากความว่างเปล่าและฟันต่อต้านคิงคองจิงอในขณะนั้นร่างกายทั้งหมดดูเหมือนจะผสานเข้ากับดาบศักดิ์สิทธิ์ดาบถูกฟันออกราวกับว่าโลกทั้งใบจะถูกแบ่งออก เมื่อราชสีห์ทองคำบนที่นั่ง วี ไอ พี เห็นฉากนี้แผงคอที่คอของเขาก็ยกขึ้นและเขาก็กำหมัดแน่นโดยไม่รู้ตัวในเวลานี้ดาบเรืองแสงพุ่งออกมาจากดาบศักดิ์สิทธิ์ทำให้ดูเหมือนได้เห็นพฤติกรรมของเจ้าของดาบศักดิ์สิทธิ์รุ่นก่อนนี้อีกครั้ง แม้ว่าการฝึกฝนของแมวตัวใหญ่จะด้อยกว่าปรมาจารย์ของดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์รุ่นก่อนมาก แต่ในขณะนี้ความร่วมมือระหว่างโดเมนสังหารพระเจ้ากับดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์ดูเหมือนจะเข้ากันได้ดี ดาบศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเดิมเต็มไปด้วยการแข่นฆ่า แสดงให้เห็นคมดาบของมันภายใต้พรของอาณาจักรเทพสังหาร ในกล่องจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่นั่งดูเกมอย่างเงียบๆอยู่เมื่อเขาเห็นดาบของแมวตัวใหญ่ถูกฟันออกไป ก็มีแสงวาบในดวงตาของเขา คิงคองไม่หลบเลี่ยงแต่ยกแขนขึ้นและเมื่อถึงจุดหนึ่ง arm guard คู่หนึ่งก็ถูกเพิ่มเข้าไปในแขนคู่หนึ่งของเขา ด้วยเสียงปังดังแมวตัวใหญ่ยืนนิ่งอยู่แต่ไกลแต่คิงคองถูกกระแทกถอยหลังออกไปเจ็ดหรือแปดก้าวโดยตรง เจตนาฆ่าอย่างโหดเหี้ยมเกิดขึ้นทีละคน และแมวตัวใหญ่ไม่ได้หยุดครู่หนึ่ง และกระโดดขึ้นในทันทีและดาบของดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์ฟันอีกครั้ง แอลมันถูกฟันออกด้วยดาบเจ็ดเล่มติดต่อกัน แสงดาบอันน่าสะพรึงกลัวและเจตนาของดาบซึ่งกระตุ้นโดยอาณาจักรแห่งการสังหารเทพเจ้า ทำให้ทั่วทั้งอารีนาดูมีออร่าที่เยือกเย็น ไม่มีอะไรงดงามและกว้างใหญ่เป็นพิเศษ แต่การฟันดาบทุกครั้งดูเหมือนจะถูกฟันเข้าในหัวใจของผู้ชม ซึ่งทำให้ผู้คนพลิ้วไหวและถูกจับโดยเจตนาสังหารอันทรงพลัง คิงคองไม่ได้หลบอันที่จริงแล้วหลังจากถูกล็อกมันก็ไม่สามารถหลบได้เช่นกันตำแหน่งที่ทรงพลังที่สุดคือการป้องกันตัวเอง และในเวลานี้มันยังใช้ความสามารถในการป้องกันอย่างสุดโต่งอีกด้วย ขณะถอยกลับอย่างมั่นคงดูเหมือนไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆแต่ arm guard คู่หนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บก็ถูกตัดออกไปแล้วด้วยอาการกดทับหลายครั้ง ตระกูลคิงคองก็รวยมากเช่นกันและโดยธรรมชาติแล้วจะไม่มีปัญหาเรื่องวัสดุใดๆการ์ดคู่นี้ยังอยู่ในระดับของอาวุธศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย มันทำมาจากสาระสำคัญของเพชรและมีความกลมกลืนกับครอบครัวของพวกเขาเองอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ในเวลานี้คิงคองมีสีหน้าขมขื่นบนใบหน้าของเขา พลังโจมตีของแมวตัวใหญ่นั้นดุร้ายเกินไป ความคมของดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์นั้นสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับเจตจำนงของผู้ใช้ในการต่อสู้ ทรงพลัง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเกี่ยวกับดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์คือไม่มีความสามารถอื่นใด และสามารถกลายเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ได้เพราะมีความคมและคม ภายใต้พรของอาณาจักรสังหารเทพดาบศักดิ์สิทธิ์นี้ยิ่งมีพลังมากขึ้น ภายใต้การกระตุ้นของสิงโตและเสือแก๊งทองคำเขาได้แสดงความเฉียบขาดจนสุดขีด แม้แต่การป้องกันของคิงคองก็ค่อนข้างจะทนไม่ได้ บทที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ผู้เล่นของกองกำลังป้องกันของเผ่าวิญญาณคิงคองนี้ไม่ได้ด้อยกว่า arm guard คู่หนึ่งของเขาด้วยซ้ำ แต่การโจมตีของคู่ต่อสู้ก็เหมือนกระแสน้ำที่ไหลต่อเนื่องของแม่น้ำแยงซี ในกระบวนการล่าถอยไม่เพียงแต่ถูกกดขี่ทางร่างกายเท่านั้น แต่ยังส่งตรงไปยังอาณาจักรแห่งการสังหารเทพเจ้าในทะเลแห่งวิญญาณด้วยดาบสังหารเทพเจ้าโดยตรง เจตนาฆ่าที่น่าสะพรึงกลัวที่กดขี่ทะเลฝ่ายวิญญาณก็ไม่สบายใจอย่างยิ่ง เกมก่อนหน้าของแมวใหญ่ก็เป็นแบบนี้เช่นกัน โดยมีการปราบปรามตั้งแต่ต้นจนจบและการโจมตีที่บ้าคลั่ง ดาบศักดิ์สิทธิ์ในมือของมันถือวิธีการสวมเสื้อคลุมที่โกลาหลเล็กน้อยที่ถังซานสอน บวกกับการกลืนและการขับไล่ของเสือโคร่งและเสือ เมื่อตัดดาบออกความพอดีระหว่างตัวเขากับดาบศักดิ์สิทธิ์ก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและกลุ่มพยัคฆ์สิงห์พยัคฆ์ทองคำ อาณาจักรสังหารเทพและดาบศักดิ์สิทธิ์ก็ค่อยๆรู้สึกถึงการผสมผสานซึ่งกันและกัน พลังของดาบแต่ละเล่มก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ข้างหลังแมวตัวใหญ่ร่างยักษ์ของสิงโตก็ปรากฏตัวขึ้น สัตว์ร้ายขนาดยักษ์ดูเหมือนจะส่งเสียงคำรามอย่างบ้าคลั่งตลอดเวลา เจตนาฆ่าอันทรงพลังนั้นทำให้อากาศสั่นสะเทือนเล็กน้อย แสดงให้เห็นเป็นระลอกคลื่นแสงในดวงตาของแมวตัวใหญ่ก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเพียงรู้สึกว่าการโจมตีของเขาราบรื่นและมีความสุขมาก ควบคู่ไปกับการรู้จักเผ่าอสูรสิงโตทองอย่างมีระดับ มันทำให้มีความกระปรี้กระเปร่าในเวลานี้ สถานะของมันได้ไต่ขึ้นสู่จุดสูงสุดมาระยะหนึ่งแล้ว เดิมทีมันเป็นอาณาจักรสูงสุดอันดับเก้า และในเวลานี้มันรู้สึกไม่ชัดเจนแล้วว่ากำลังจะแตะธรณีประตูของระดับที่สูงกว่า เมื่อวานนี้ราชาสิงโตทองคำได้ให้คำมั่นว่าไม่ว่าเกมต่อไปจะเป็นอย่างไร เผ่าปีศาจสิงโตทองคำจะสนับสนุนอย่างเต็มที่ในการฝ่าฟันเพื่อเป็นเทพเจ้า เป็นที่ชัดเจนว่าขณะนี้ได้เริ่มยืนอยู่บนจุดสูงสุดแล้ว ตราบใดที่เขาแข็งแกร่งขึ้นเผ่าปีศาจสิงโตทั้งหมดจะกลายเป็นข้าราชบริพารของเขา เสือโคร่งไม่ใช่ครอบครัวที่ถูกสาปที่พวกเขาเกลียดชังอีกต่อไป แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังอย่างแท้จริง บูม คิงคองถูกทุบด้วยดาบแขนกาที่แขนข้างหนึ่งหักและภาวะเจ็บปวดลึกปรากฏขึ้นที่แขน เจ้าแมวตัวใหญ่สูดหายใจเข้าลึกๆเปลี่ยนไปจับดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์ด้วยมือทั้งสองข้าง อาณาจักรเทพแห่งการสังหารก็หดตัวเข้าด้านใน และกลุ่มสีทองของมันก็ถึงจุดสุดยอดในทันที บนท้องฟ้ามีเมฆมืดครึ้มแล้วและในดวงตาของแมวตัวใหญ่แสงทองคำขาวปะทุฆ่า ในตอนท้ายของช่วงเวลาถัดไปผู้เล่นของเผ่าพันธุ์คิงคองถูกแยกออกจากช่วงการแข่งขันโดยตรง ทิ้งหุบเขาลึกไว้ในอกของเขาคุณลักษณะต่างๆตรงข้ามกันสิ่งประดิษฐ์ต่างๆตรงข้ามกันและแมวตัวใหญ่ในเวลานี้มาถึงจุดสูงสุดอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนในระดับเทพครึ่งขั้น เกมจบลงโดยไม่มีอะไรต้องสงสัยก้าวสู่ top four ณจุดนี้แมวใหญ่และถังซานจะพบกันในครึ่งแรกเพื่อตัดสินสถานที่ที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เกมนี้ไม่ได้ทำให้ผู้ชมตื่นเต้นเกินไปเพราะฉากในเกมไม่ได้ทำให้ตาพร่า อย่างไรก็ตามขุมพลังที่แท้จริงสามารถเห็นได้ว่าแมวตัวใหญ่และดาบหนักระดับสิ่งประดิษฐ์ที่ปรากฏอยู่ในมือนั้นถึงระดับของความสามัคคีของร่างกายและดาบ บวกกับพรของอาณาเขตวิญญาณสังหาร วิญญาณพลังงานและจิตวิญญาณเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจะเข้าสู่ระดับเทพทันทีและเมื่อเข้าไปจะเป็นขุมพลังระดับเทพนี่คือความแข็งแกร่งของตัวเองที่แข็งแกร่งมาก ไม่ว่าจะเชื้อชาติใดกับคนที่แข็งแกร่งเช่นนี้จะมีนักรบที่เป็นแกนนำ เมื่อแมวตัวใหญ่กลับมายังพื้นที่รอถังซานก็อยู่ที่นั่นรออยู่แล้ว ยินดีด้วย ถังซานกล่าวด้วยรอยยิ้มในที่สุดใบหน้าที่เยือกเย็นของแมวตัวใหญ่ก็ยิ้มออกมาในที่สุด ฉันมีความสุขมาก ทั้งสองยกมือขวาขึ้นโจมตีกันโดยไม่พูดอะไร ทุกอย่างก็เงียบ ผู้ตัดสินบนเวทีได้ประกาศไปแล้วว่าเนื่องจากเมนเตเตไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันต่อไปได้ ถังซานจึงเข้าสู่รอบต่อไปโดยอัตโนมัติและเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ การแข่งขันรอบรองชนะเลิศในครึ่งแรกสิ้นสุดลงแล้ว สิ่งต่อไปที่ต้องทำคือการแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่ง top four ในครึ่งหลัง และคนแรกที่เล่นคือในขณะนี้ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในการแข่งขันทั้งหมดเหมยกงจือ คราวนี้แมวตัวใหญ่ไม่รีบออกไปแต่ยืนอยู่ในบริเวณรอกับถังซานเฝ้าดูการแข่งขันที่จะเกิดขึ้น ฉันได้ยินมาว่าคุณได้ทำการอัศจรรย์เมื่อวานนี้ และทำลายเมนเตเตนั้น แมวตัวใหญ่กล่าว ถังซานยิ้มและพยักหน้าพูดว่า เธอสบายดี แมวใหญ่มองไปทางด้านข้างของถังซาน จริงเหรอแม้ว่าฉันจะไม่ได้ดูฉากนั้นแต่ฉันได้ยินเกี่ยวกับกระบวนการทั้งหมด ฉันไม่คิดว่ามันเป็นพลังของเธอ ถังซานเหลือบมองแล้วพูดว่า จริงจังมากเหรอเธอกับฉันเป็นหุ้นส่วนกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันระเบิดพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งขึ้น มันไม่ง่ายอย่างหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองอย่างแน่นอน แมวใหญ่ยิ้มและพูดว่า น่าเสียดายที่ไม่มีการแข่งขันแบบสามต่อสามไม่เช่นนั้นเราสามคนคงจะดี ถังซานกล่าวว่า บางทีอาจมีโอกาสในอนาคตคุณมีแผนอย่างไรหลังจากจบเกมคุณอยู่ในเผ่าสิงโตทองคำหรือไม่ ฉันเดาว่าเมื่อเกมจบลงควรจะมีจักรพรรดิที่จะรับสมัครคุณด้วย คุณจะจัดการกับมันอย่างไร แมวตัวใหญ่ส่ายหัวแล้วพูดว่า ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ฉันจะอยู่ในกลุ่มปีศาจสิงโตทองในขณะนี้ พวกเขาสัญญาว่าจะช่วยให้ฉันฝ่าฟันเพื่อเป็นพระเจ้า จากนั้นฉันจะออกจากราชสำนัก ถังซานกล่าวว่า คุณจะกลับไปรับกลุ่มหรือไม่ แมวตัวใหญ่ยังคงส่ายหัวและพูดว่า ไม่จะเอาอะไรดีตระกูลของข้าสบายดีข้าไม่คิดว่าจะมีที่ใดที่ทำให้พวกเขารู้สึกสบายกว่าหุบเขาทอง ข้าเพิ่งถามสิงโตทองคำไป กษัตริย์สำหรับเสบียงฉันจะนำเสบียงกลับมาทีหลังออกไปหรืออะไรก็ตามไม่เป็นไร ถังซานพูดด้วยความประหลาดใจ คุณไม่ได้พาเสือโคร่งและเสือเข้าร่วมสิงโตทองคำและสัตว์ประหลาดหรือ ในกรณีนี้มันน่าจะดีที่สุดสำหรับคุณทั้งคู่ เจ้าแมวใหญ่ส่ายหัว เจ้ามนุษย์มีคำกล่าวไว้ว่าอย่าลืมคนขุดบ่อน้ำเมื่อดื่มน้ำ ต่อไปพลังของเผ่าอสูรนกยูงจะเปลี่ยนไป จากวิธีปฏิบัติต่อเธอเธอก็รู้ว่าเธอจะเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เข้าไปข้างในเราจะออกไปในเวลาแบบนี้ได้อย่างไร คุณจะต้องเผชิญแรงกดดันมหาศาลแล้วฉันจะไปกับคุณเสือโคร่งจะตามคุณไปด้วย ถังซานมองลึกลงไปไม่ได้ปฏิเสธเพียงแค่ยกมือขึ้นแล้วตบไปที่ไหล่ที่แข็งแรงของมัน หลายครั้งผู้ชายไม่จำเป็นต้องพูดมาก ความหมายของแมวตัวใหญ่นั้นชัดเจน หากไม่มีถังซานก็คงไม่มีเขาและตระกูลสิงโตพยัคฆ์ในวันนี้ ถ้าเสือโคร่งของเขาไม่ได้แก้ปัญหาใหญ่ขององค์การกีดกันเลือด เสือโคร่งจะต้องเผชิญกับการสูญพันธุ์ ตอนนี้มันแข็งแกร่งขึ้นและได้บรรลุข้อตกลงกับเผ่าปีศาจสิงโตทองคำแล้ว แต่มันจะไม่จากไปและจะช่วยให้ถังซานที่เมืองเคอรี่เผชิญปัญหาทั้งหมดด้วยกัน นี่คือการตอบแทนของตระกูลสิงโตพยัคฆ์ให้กับถังซาน เร็วที่สุดเท่าที่ถังซานแก้ปัญหาใหญ่ให้กับเสือโคร่งและช่วยชีวิตลูกแมว เผ่าสิงโตพยัคฆ์ทั้งหมดเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นที่สุดของเขาอยู่แล้ว ในขณะนี้รอบเวทีการแข่งขันทันใดนั้นเสียงเชียร์ก็ดังขึ้น เสียงเชียร์ของภูเขาและสึนามิเป็นเพียงคนเดียว เหมยกงจื่อสวมชุดยาวสีขาวในวันนี้ และด้วยผมยาวสีฟ้านกยูงที่เธอแสดงในเวลานี้ เธอสวยและเย็นชา จากที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักเมื่อมาเข้าร่วมการแข่งขันครั้งแรกตอนนี้เธอได้กลายเป็นที่โปรดปรานอันดับหนึ่งของผู้ชมแล้วเธอได้รับการยอมรับจากผู้ชมด้วยความแข็งแกร่งของเธอเองและยังทำให้คนดูกลับมาตรวจสอบสิ่งนี้ที่ครั้งหนึ่งเคยครอบครองจักรพรรดิอสูรตัวใหญ่แต่ตอนนี้มันเป็นเผ่าอสูรนกยูงที่สามารถอยู่ในมุมได้เท่านั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าเหมยกงจือได้รับการยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะของเผ่าอสูรนกยูง เหมยกงจือเดินขึ้นไปบนเวทีด้วยสายตานิ่งๆเมื่อเทียบกับตอนที่เธอมาแข่งขันครั้งแรกตอนนี้เธอเต็มไปด้วยความมั่นใจที่จะชนะนั่นคือความมั่นใจในความเข้มแข็งของตัวเอง เผชิญหน้าศัตรูที่แข็งแกร่งต่อไปและเพิ่มประสบการณ์การต่อสู้ผ่านการบัพติศมาขององค์การต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งด้วยความช่วยเหลือของถังซานเขายังคงพัฒนาความแข็งแกร่งของเขาต่อไปความสามารถค่อยๆหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวและประเสริฐต่อเนื่องประสบการณ์ในการเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เธอโด่งดังเท่านั้นแต่ยังทำให้ความแข็งแกร่งของเธอดีขึ้นอีกด้วย